นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ่ะเจริญพรคุณโยม
อิหยัง
มื้อนี้
มาพ้ออีกแล้วมาพ้ออีพี่อีกคือนำคนมาดีแท้ต้องมีโชค
อะ
ไปนำตลอด
มื้อนี้มากัน
เออ
เป็นคณะเดะครับพระอาจารย์ มาทำบุญครับ
เออนั่นล่ะเขียนอันนี้เอาอันนี้ส่ง
ครับ พอดีทางแม่ครูปู่ดำ แล้วก็ทาง เอฟ ซี จาก กทม. ครับ ที่เพิ่นมาเตรียม
อืม
อ่า ในส่วนงานบุญวัดพระอาจารย์ไข่ เพิ่นว่าอยากมาเบิ่งที่โบสถ์ โบสถ์ที่ว่าจะกำลังจะเฮ็ดแหมครับ
เริ่มเฮ็ดแล้วล่ะโบสถ์ก็เลย
ครับ
คือที่เห็นเห็นนั่นล่ะ
ตอน
ถ่ายหึ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะเอาหลังคาออกก่อน
บูรณะ
เอากำแพงเอาหยังออกก่อน จั่งค่อยสิตั้งเสา
อืมบ่ได้บ่ได้เพราะว่าเขาต้องเฮ็ดขึ้นมาจากข้างล่างเพราะว่าอิฐปูนทรายพวกนั้นน่ะเอาลงแล้วมันสิลงอยู่หั่นมันสิทับมันสิเฮ็ดยาก
ขึ้น ครับ
คือคือคือเขาสิเฮ็ดเสาขึ้นมาไอ้ไอ้ไอ้นั่นเสาขึ้นมาก่อนแล้วเอาเสาขึ้นมาก่อนแล้วหมายถึงว่าเสาขึ้นมาเฮ็ดตอม่ออิหยังขึ้นมาน่ะ
ครับ
ขึ้นมาก่อนแล้วบัดนี้พอเฮ็ดเป็นคานหยังเอ่อกาว่าสิเป็นนั่นแล้วเขาค่อยเขาค่อยจั่งสิพังลงพังลงแล้วสิเอามาไว้อยู่ในหั้นเลยบ่บ่เอาย้ายหนี
ทุกสิ่งทุกอย่างบ่เอาไปไสเลยบ่ครับ
แม่น
เป็นของเก่าไปเลย
อ๋อ
อืมสิทับไว้ดัง
ทุบเป็นของ
ครับ
นั้นเพราะว่าท่านพื้นพื้นที่เราเรายืนอยู่หั้นมันสิอยู่สูงนี่หลังกำแพงแก้วพู้นเดะ
เก่า
ครับ
บัดนี้พื้นพื้นรอบโบสถ์น่ะ
ค่ะ
สินั่นโบสถ์สิสูงขึ้นไปอีก
อ๋อ ยกพื้นสูงขึ้นอีก
แม่นไอ้จากกำแพงแก้วน่ะมันสิเป็นพื้นที่อ่าย่างรอบปกติ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้อ่าจากนั้นขึ้นไปอีกสิไปประมาณสองเมตรขึ้นไปตัวโบสถ์ขึ้นไปอีกขึ้นบันบันไดอีกไปสองเมตรขึ้นอีก
ครับ
เอาง่ายมันประมาณยี่สิบกว่าเมตรสูงน่ะ
จากพื้นจนถึง
แม่นยอด
อ่า ยอดช่อฟ้า
แม่น
ประมาณยี่สิบ
เขาลอกคราบ
ยี่สิบกว่าเมตร บู๊ย
อืมเขาลอกคราบ
หลังใหญ่ตั่วครับ
ใน
ไง
อ่ากว้างกว้างนี่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ว่าสิบสาม เจ็ดกับอีกฝั่งละสามมันสิเป็นสิบสาม สิบสี่เมตรกว้างนะกว้างนะโบสถ์โตโบสถ์เลยนะกว้างสิบสี่เมตร
ครับ ครับ อืม
ยาวประมาณสิบเจ็ดเมตร
โอ้ สิบสี่ สิบเจ็ด โอ้ ใหญ่อยู่ครับ
ต้องบอก
แต่ว่าเป็น
ต้องบอกหวยด้วย
ครับ เอ๊ะ สิบ สิบ สิบสาม สิบสี่ อิหยังเกาะ สิบเจ็ด สิบสี่
โซ่
สิบสี่ สิบเจ็ด
อืม
<laughs>
แล้วล่ะแล้ววันนี้อ่ารอบรอบหมดเลยน่ะตามที่ผังหั่นล่ะ
ครับ
สิกว้างส่ำส่ำส่ำผังที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้
ที่เพิ่นตีไว้แล้ว
แม่นหั่นน่ะกว้างหมดหั่นเลยแต่ว่าบัดนี้ไอ้ของของวัดนี่สิ อ่า รอบนอกข้างใต้น่ะก็สิเป็นพญานาคเกี่ยวหมดเลยแปดเก้าตัวเลย
ครับ
เกี่ยวเป็นแอวโบสถ์ขึ้นมาเลย ทั้งตัวในข้างในกับข้างนอกคือกัน
ครับ
ชั้นนอกชั้นในก็เป็นคือกันหมดแต่ว่าปล่อยโล่งคือจั่งสิเฮ็ดแบบนั้น
ครับ
เขาสิอ่าเน้นครูไอ้ช่างนี่เขาสิเน้นเรื่องศิลปะนะ
ค่ะ
ครับ
เขาสิเน้นศิลปะปูนปั้นที่โยมเห็นอยู่ข้างบนนั่นล่ะ
ครับ
ทีมงานเก่าเขาเจ้าสิเอาแบบปูนปั้นแบบลายอันนั้นต่างๆอิหยังเขาสิเป็นปูนปั้นสิเน้นปูนปั้นน่ะนะ
ค่ะ
โบสถ์น่ะตอนแรกพากันเว้าไว้ว่ามันสิหกเจ็ดล้านแล้วอยู่ดอกว่าซั่นย้านบ่แม่นหกเจ็ดล้านอยู่มันสิบกว่าล้านสิประมาณสิบล้านพู้นน่ะมั้ง
ป๊าด โอ้ แสดงว่าปีเดียวนี่บ่ต้องเว้าเลยครับ ถ้าว่าซั้น
เอ้าอย่ามาว่าปีเดียว
<laughs>
แล้ว
สามถ้าถ้าเอ่อสามปีนี่เซตถือเก่งเลยแหละ
อือ อือเพราะว่ามัน
โบสถ์นะสร้างยาก
เอ่อเพราะว่าหยังเพราะว่ามันมันคล้ายๆว่าเราเฮ็ดใหม่หมด
ครับ
แต่
บ่ค่ายละไม่
คงรูปไว้แต่
คงรูปไว้ตั้งแต่พวกไอ้ไอ้
เลยค่ะ
องค์ปู่
เสมาลูกนิมิต
พระพุทธรูป
อิหยังอิหยังอิหยังซุมนั้นน่ะเฮ็ดหมดแท่นแท่นพระพุทธรูปพระประธานในโบสถ์ก็สิได้ย้ายออกมาก่อนแล้วก็สิเอาเข้าไปใหม่แล้วก็สิเฮ็ดแท่นใหม่อีก
ค่ะ
เว้าง่ายๆเราคล้ายๆว่าเราสร้างใหม่กระเบื้องกระเบื้องหลังคาหั้นคันช่างเบิ่งแล้วว่ามันบ่สามารถที่จะเอาใช้ได้อีกก็คือสิได้เปลี่ยนใหม่หมด
ครับ
เปลี่ยนใหม่หมดพู้นน่ะ
แต่ก็คงเปลี่ยนแหละ
อืมเพราะว่ามันสี่สิบกว่าปีแล้วเดะ
ครับ
เออ
ครับ
หลังคาน่ะ
ห้าห้า
เปลี่ยนหมดแล้วแหละ
ห้าสิบน่ะ
ห้าสิบ
อืม
พศสิบเจ็ด
เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยว่าคันนั้นก็คือยังเฮ็ดใหม่ก็คือเปลี่ยนใหม่หมด
แม่น
ครับ
คงไว้แต่ไอ้โครงสร้างพื้นฐานของเก่าของของหลวงปู่เพิ่นที่สร้างไว้แค่นั้น
ครับ
นอกนั้นก็เปลี่ยนใหม่หมด
สิบล้าน ผมเหงื่อแตกเลย
โอ้
เล็กน้อยละ
ใช่ไหม
<laughs> เหงื่อไหลย้อย
สิบล้านเนาะ
อา
สด ๆ อยู่เนาะ ได้ยินว่า สิบ ล้าน
เพราะว่าอยู่นี่เพราะว่าเป็นหยังไอ้ที่ว่าไอ้ว่าซั่นเพราะว่าไอ้พญานาคน่ะ
นั่นเดสิบล้าน
แต่
โชว์แม่น่ะนะ
ครับ
สิบล้านนะโชว์ให้แน่ใส่กล้องให้แน่
ไอ้หลังคาน่ะถามคันว่าเขาเจ้าแล้วกระเบื้องเราอาจคันเราเปลี่ยนใหม่หมดน่ะ
ครับ
คันเราบ่ได้ใช้ของเก่าเขาว่าเทิงค่าช่างเทิงค่าเหล็กค่าหยังมันสิตกแปดล้านพู้นเดะแต่หลังคาซื่อๆนะ
ครับ
อืม
แต่หลังคาน่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันกว้าง
มันมันต้องใช้เหล็กแข็งแล้วก็หนา
อืม
ใหญ่พร้อมจังซี่เนาะ
ก็ก็เลยว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ็ดแม่นปีนี้ว่าสิมันได้มุงหลังคานะ
ค่ะ
มุงหลังคาแต่ว่ายามเราทางสังฆกรรมอิหยังต่างๆมันยังได้คือเก่าเดะเพราะว่าไอ้ใบไอ้ไอ้เสมาอิหยังอิหยังไอ้ยังเราคือเก่าหั้นน่ะเราบ่ได้ย้ายเราบ่ได้บ่ได้ถอดบ่ได้ถอนออก
ค่ะ ค่ะ
คือเอาของเก่าไว้มันก็ยังใช้ได้คือเก่าโบสถ์น่ะ
ค่ะ
เพราะเราสร้างทับลงหม้องเก่าก็บ่ต้องบ่ได้นั่นก็เลยว่าแม่นมันสิราคาหลายหรือมันสิได้ใช้เวลาโดนก็บ่เป็นหยังเพราะว่าโบสถ์ยังใช้ใช้ใช้สังฆกรรมได้คือเก่าจั่งซี้นะ
ค่ะ เราสามารถถ้ามีมีเอ่อเพิ่นมาบวชจั่งซี้ก็บวชได้แม่นบ่
บ่ได้ เพราะว่า เพราะว่ามัน มันมีอิหยังหยัง มันคือโบสถ์มันถูกต้อง มี มี มีสงครามมีหยังครบครบแล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนใหม่ซื่อซื่อ ไอ้ ไอ้อย่างเรื่องนั้นก็สิเอาคงไว้คือเก่า แต่ว่าอย่างอื่นก็ ไอ้ที่มันเอาใช้ได้ก็บ่ได้ แต่ว่าที่แน่ๆกระเบื้องอิหยัง พวกกระเบื้องที่มันแตกรึมันหยังน่ะ เขาเจ้าก็สิเอาลงมาไว้อยู่ชั้นใต้หั้นแล้วก็สิทับเลย
ค่ะ
แผ่นซีแพคเขาเจ้าก็สิเฮ็ดสำเร็จรูปเลย ทับเลย
ครับ
อันละสิบล้านก็ไม่โจกเอาไปก้อนเงินหาว่าซั่น
อืม
บัดนี้พระอาจารย์ครับ อีกจุดประสงค์หนึ่งเนาะครับ ก็คือนี่ครับมา เอาปัจจัยที่ว่าจองเสาอีกหนึ่งต้นที่จองกับพระอาจารย์ไว้ครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันหมดเด้อครับพระอาจารย์ <laughs> ก็มี เอฟ ซี ซอยร่วมบุญอนุโมทนานำกันมาแหน่ แล้วก็ <coughs> พอดีเงินเดือนออก ก็มีโชคก็สิผ่อนจ่ายคือเก่าล่ะครับ <laughs>
โอ้โหเดือนออก
เงินเดือนเนาะ
เงินเดือนออกก็สิผ่อนจ่าย
อ่าเสาเสาต้นหนึ่งนี่เท่าใดก็อันคนมีโชค
อ่า ตอนนี้ต้นเหลือต้นน้อย สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าเด้อเอฟ
ครับผม
ซี
แต่ว่า แต่ว่าก็เสาตอนนี้เหลืออยู่สาม สามครับ สาม
คันเอาไปสองเหลือสาม
เหลือสามนะครับเนาะ
แม่นแม่น
เหลือสามต้นนะครับ
แม่น
แต่ว่ามี เอฟ ซี หลายหลายท่านเพิ่นก็
สอบถาม
สอบถามดิว่าก็มีโชค
เฮาก็ ถ้าถ้าผู้ใดบ่มีปัจจัยนี่เฮาก็สามารถร่วมกันได้เนาะอ่า
ครับคือว่าบ่ได้จำเป็นต้องสิเป็นจองสงจองเสาจั่งซี้นะ
อ่า
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแต่เสาหรือหลังคาเพิ่นก็ต้องมุงคือกัน
แม่นเป็นพวกกระเบื้องทรายหินอิหยังซี้ก็หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ
นะครับ กระเบื้องก็ต้องปู ครับ เราก็ถือว่าจั่งใดก็ได้ร่วม ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันคือเก่า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็น้อยหลายนี่บ่ต้องคิดอิหยังครับผมเราเฮ็ดบุญเนาะครับแม่ครูเนาะ
แม่น เพราะว่าโอกาสที่เราจะมีบุญร่วมเฮ็ดเอ่อเกี่ยวกับโบสถ์นี่หายากเดะค่ะ
ยากครับยาก
หายากแต่ละบัดทีนี้ถ้าเราเอ่ออยากเฮ็ดนี่โอ๊ยบ่มีเงินหลายเนาะบ่มีปัจจัยหลายเท่าใดก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเรามาร่วมบุญนำกันก็สามารถเป็นโบสถ์ได้
ครับ ครับ
ค่ะก็
แต่แต่ผู้บ่มีก็สาธุนำ
จ้ะผู้ใดบ่
สาธุจั่งซี้ก็ได้แล้ว
ก็ก็ได้บุญแล้วเนาะค่ะ
ครับใจไปแล้วเดะ
อา
<laughs> เอ้า บัดนี้ก็
เนี่ยๆค่ะไม่ๆค่ะ
ก็ อ๋อ
ไม่ๆไม่เกี่ยว
ครับ ก็ในส่วนของเสาต้นนี้ผมถวายพระอาจารย์ไว้ก่อน หมื่นห้าพันนะครับ <laughs> เอาใจ
<laughs> ผ่อนจ่ายว่ะ อา
ครับ แล้วก็ที่มี เอฟ ซี ที่ทางไกลที่เพิ่นโทรมาจองนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าอยากเฮ็ดอยากได้อยากจองแต่ว่าบ่มีเงินก้อนเดะว่าซั้น
อืม ค่ะผ่อน
เห็นคนมีโชคผ่อนอยากผ่อนนำอยู่บัด
มันจะผ่อนนำ <laughs>
ผ่อนบุญผ่อนบุญ
ผ่อนบุญ
เอาก็เลยว่าไปถามอาจารย์เพิ่นให้แหน่ได้บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิผ่อนเอาเดือนละ
ค่ะ
ห้าพัน ห้าพัน นะครับ คุณ
ค่ะ
คุณณัฐพรลิวนะครับคุณณัฐพรลิวก็อนุโมทนาสาธุนำเด้อครับ ได้อยู่ครับผม
คนสุดท้ายที่ส่งที่ผมส่งให้นะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ที่ส่งรายชื่อมาให้ครับอาจารย์ล่าสุดเหรอครับ
ณัฐพรนัทนัทลิกาว่าแม่น
อ่ะณัฐพรหรือณัฐริกาครับ
นัทรินัทริกา
อืมเอ้าเลยณัฐลิกา
เอาณัฐริกาบ่ ห่วย
โอ
ริว
ห่วยห่วยโอ้ณัฐริกาลิวบ่
๊ย
เฮ้ยแต่พอยังจำได้อยู่เด้ยัง
ณัฐณัฐริการิว
อ๋อ
เออ
จำได้อยู่
โอ้ขอ
อันที่ว่าเพิ่
ผมผม
ขอโทษหลายๆ
นผ่อน
ผมขอโทษหลายๆครับ
ค่ะ <laughs>
ที่ว่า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 เพิ่นผ่อนนี่เพิ่นว่าเพิ่นเว้าอันนั้นไปซื้อนะ
เออ
ค่ะกัน
อันนั้นเพิ่นมีมันก็จะไม่เป็นก้อนจังซี่นะเพิ่นก็เลย
ว่าได้เขียนลงอยู่แหมก็เลยจำได้ว่าเออมันบ่แม่นแบบนั้น
ครับคุณณัฐริกาเนาะ
นัทริกา
แม่นณัฐลิกา
อันคุณผู้ชมจำชื่อผิดคุณผู้ชมขอโทษหลายๆครับ
โอ้ย <laughs> คนมีโชค
คุณณัฐริกาลิวและ
อ่ะ
ครอบครัว
ครอบครัว
อยู่ประเทศเลย
อ๋อ
อ่า เพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นอยู่ไสครับ ครอบครัว อ่า เพิ่นบอกครอบครัวนามสกุลมาอยู่แต่ว่าผมก็ช่วงนี้สมองบ่ค่อยดีจักเป็นจั่งใดครับอาจารย์จำจำหยังบ่ค่อยยาวคือเก่านะครับ สงสัยพระอาจารย์ใครใส่หลายโพด <laughs> ก็เลยงงสับสนไปหมดเลย
ใช้งานหลาย
<laughs> ใส่งานหลาย
จ้าใส่อยู่ใส่อยู่
<laughs> เอาพระอาจารย์ครับสาธุ
สาธุสาธุ
ครับ แล้วก็มีแม่ครูปู่ดำนะครับกะพอดีเพิ่นกะมา มาเบิ่งมาเห็นก็เลย
เดี๋ยว
ทำบุญนำ
คุณนัทริกานิว
ณัฐริกา
อืม
ลิว
นิว
นิว
นอหนูสระอีลอลิง
โอ้เนี่ยผิดอีกแล้วบ่ครับ
อืม
<laughs> ผิดหัวนามสกุล
อ่าน
ณัฐริกานิว
อ่านมันถือได้ไหม
ณัฐริกานิว
ว่าแม่นแต่ซื้อผิดหัวนามสกุล
อืม
โอ้ย
พอดีคนผู้ชมก็ได้เปิดไลน์นะครับนั่งเว้าอยู่นี่ก็กะว่าสิจำได้ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือจำผิด
เออ
นะครับ <laughs> เอาสาธุจังไดก็อนุโมทนาสาธุนำเด้อครับผม แต่ว่า ในส่วนตัวดีตัวเด็ดพระอาจารย์บอกว่าอย่าคุยเถาะว่าซั่นภูมิอยู่นี่เพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยเอ่อไอ้นั่นเรื่องนี้ปานใดเนาะครับก็คือจั่งแอดบอกไปวัดป่า
อ๋อ
นะครับวัดป่า อยู่ในป่าอีหลีครับ แต่ว่าอยู่หม้องนี้คืออยู่กลางสาน้ำซื่อๆ
ค่ะ
นะครับ <laughs> เอาบาดนี้ก็
อยู่มีตัวเลข
นำส่งบุญเรียบร้อยแล้วเด้ครับ ตัวเลขก็บ่มีก็สิพอส่ำนี้แหละครับบัดนี้ <laughs> เอาครับขอบคุณพระอาจารย์หลายครับ
สาธุเจริญพรโยม
ปิดให้น้ำเด้อ
เอานะครับกะมาต่อในส่วนของแนวทางตัวดีตัวเด็ด ที่แอดมาได้อยู่ที่วัดป่านฤนาถรอยพระพุทธบาทนะครับ พระมหากลางน้ำเพิ่นบ่ได้ให้ตัวดีตัวเด็ดมากครับ แต่ว่ามีที่มาที่ไปนะครับ ได้จากพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นอยู่นี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามนะครับ ไม่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามนะครับ งวดวันหนึ่งนี่เข้าเจ็ดแปดเต็มๆครับ งวดนี้เพิ่นให้มาจังซี่ครับ นี่เด้อครับผม โอ้กล้องสามตัวครับเอ๊ะจังไดล่ะสิเห็น
เอามาให้น้อย ว่าแล้วเขาเจ้าเขาเจ้าได้เอามาให้
เดี๋ยว
มาให้บัดนี้ แต่ว่าที่ตัวน้อยๆเหลือสองตัวแต่ว่ามันใหญ่ด้วยกันแล้วตัวนึงกับมันก่อนแล้วกันแต่ว่าตัวนี้มันใหญ่แล้วเอามาให้ ไอ้ที่มัน
เจ็ดหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้าครับ เจ็ดหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้า นะครับ
เนี่ยไปนอน
พระอาจารย์เพิ่นบ่ได้บอกรายละเอียดว่าแนวทางตัวเลขนี่ไปจังไดมาจังได นะครับแต่ว่าเพิ่นว่า
เจ้าสตาร์ทไปไหม
งวดที่ผ่านมาเจ็ดแปดเข้าเต็มเต็ม
ของไอ้
นะครับคือ
ไอ้นั่นนี่บัดนี้
ในเมื่อพระอาจารย์ท่านไม่สะดวกที่จะพูดให้ฟังนะครับแอดกะ
เขาเจ้ายังงงๆอยู่เกิด
แอดกะจะบ่ถาม
มือเกิดมือตายวันเดียวกันไหม ทุกทิศไอ้อาทิตย์
นะครับเพิ่นก็ต้องมี เหตุผลของเพิ่นเองนะครับเนาะแต่ว่าแนวทางตัวเลขนั้นเพิ่นให้มาอยู่ลองไปเบิ่งเด้อมักก็ลองซื้อเบิ่งว่าซั่นถ้าบ่มักก็แล้วไป ว่าซั่นครับเพิ่นว่า
เกิดวันที่ยี่สิบแปด
เจ็ดหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้านะครับ
ตายยี่สิบแปดคือเก่า
จำไม่กินแล้ว
เออตายยี่สิบแปดเกิดวันไอ้ยี่สิบแปดที่กันว่าซั่นแต่ว่าเขาเจ้าว่า
อ่ะก็ถือว่าแอดว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามอยู่เด้อครับเจ็ดหนึ่งเก้า
อยู่
แอดเห็นแล้วแอดยังมักเลยครับ
เรื่องเลขน่ะเพิ่นบ่
มักอยู่ครับ
แม่นแม่นบอกบอกไปมันก็บ่นั่นเพราะว่าเพิ่น
แต่แต่ถ้าเกิด
แต่ว่าเรื่อง
เขาสั่งเขาแปล
โอเคครับผมก็ชัดเจนแล้วครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม
ถ้าแบบไอ้แบบเขามีนั่นสร้าง
เดี๋ยวจังไดคลิปนี้แอดก็ต้องฝากไว้
มาเรื่อยๆเพิ่นดึง
แค่นี้ครับ นะครับ
แต่ว่าเพิ่น
แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านอีกเทื่อนึงนะครับที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันมา ที่ได้มาร่วมบุญ เฮ็ดโบสถ์กับแอด
การซื้อนะมันก็ซื้อกันกาว่ามัน
นะครับ ผล
บ่ได้ซื้อกัน
บุญนี่ก็ขอให้ ทุกๆท่านนะครับสมหวัง
เดี๋ยวคันเฮาเฮ็ด
ในสิ่งที่หวัง
สร้างแบบมันแล้วจังซี่ อยากให้
ทุกๆประการ
เป็นแสนเป็นหยังขึ้นมาโลดจังซี่นะ
นะครับ ขอบคุณครับผม
พันสองพันมันก็
เหมือนไม่ครูทำไปหน้านี้เสีย